สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่เป็นเจ้าแม่กวนอิม ปางประทานพรถืออยู่อีองค์ยืนแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์นะครับ ธรรมชาตินะครับ ของโมซัมบิกนะครับ หน้าตักกว้าง 2.5 นิ้วนะครับ สูง 5 นิ้วนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับเรียนท่านผู้ชมผมโชคดีมากนะครับเรียนท่านผู้ชมไม่ว่าคุณผู้ชมไปถาม Google นะครับ เมื่อไหร่นะครับ พระ องค์เจ้าแม่กวนอิม ปางประทานพร ถืออยู่อีองค์ยืนแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติโมซัมบิกองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำองค์นี้ของผมมาลงหน้าหนึ่งว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับขนาดนี้และตลอดไปนะครับ แต่ก็องค์นี้ก็ใหญ่จริงๆนะครับเพราะเป็นพลอยทับทิมสตาร์นะครับหายากนะครับ เพราะองค์นี้หนักถึง 3,018 กะรัตนะครับ เพราะก่อนจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้ก้อนพลอยต้องหนักไม่ต่ำกว่า 2 กิโลทุกวันนี้หาไม่มีนะครับ เพราะก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติสตาร์จะหนักไม่ถึง100 กะรัตนะครับ องค์นี้แกะเสร็จยังหนักตั้ง 3,018 กะรัตนะครับ ถือว่าหาในโลกนี้ไม่มี สมควรที่จะเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลก และเรียนท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมที่มาชมคลิปวิดีโอองค์เจ้าแม่กวนอิมองค์นี้ของผมนะครับ ปางประทานพรถืออยู่องค์ยืนแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ นะครับธรรมชาติ ซึ่งขณะนี้เมื่อถามก็ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร และข้อสำคัญเมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเรียนท่านผู้ชมไปติดตามชมที่ YouTube ผมมกผมแซ่ตั้งได้นะครับ ผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า 800 คลิป แล้วก็ยังมีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google นะครับไม่ต่ำกว่า 50 องค์โดยเฉพาะแกะด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์นะครับอลังการมากนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องเสียเงินนะครับแล้วก็ยังมีก้อนพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลก2รายการนะครับผมรับประกันนะครับไม่มีโพสต์ไหน YouTube ในโลกนี้จะมีเยอะเท่าผมนะครับโดยเฉพาะภาพต่างๆนะครับแกะด้วยราชาพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์ไม่ต่ำกว่า 50 องค์นะครับที่ Google การันตีใหญ่ที่สุดในโลกนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมไปติดตามชมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามชมผมที่ YouTube ผมมุมแซ่ตั้งได้นะครับผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า 800 คลิปนะครับยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกจำนวนมากนะครับท่านผู้ชมไปดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตาไม่ต้องเสียเงินและข้อสำคัญเมื่อไปติดตามชมนะครับท่านรู้จักมหาเศรษฐีหรือพี่พันธุ์ที่ไหนก็ช่วยติดต่อภาพต่างๆของผมนะครับที่แกะด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์เมื่อถามก็ใหญ่ที่สุดในโลกไม่ต่ำกว่า 50 องค์นะครับท่านผู้ชมนะครับผมให้ 3% ท่านก็ได้เงินมหาศาลนะครับเมื่อติดต่อสำเร็จผมได้เงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์กับผมแล้วก็ได้เงินใช้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายความสวยงามละเอียดขององค์เจ้าแม่กวนอิมองค์นี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับเนื้อก็สวยที่สุดในโลกคือโปร่งใสนะครับเลยจะถ่ายท่านผู้ชมดูเมื่อถาม Google ให้ท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับเจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรถืออยู่อีองค์ยืนแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติองค์ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วเขาจะลงหน้าหนึ่งและจะขายเม็ดไพลินสตาร์ที่เรียนท่านผู้ชมนะครับใหญ่ที่สุดในโลกหนักแค่ 1,404 กะรัตเบากว่าผมตั้งเท่าหนึ่งเห็นนะครับจะขายตั้ง 10,865 ล้านบาทให้ท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับปางประทานพรถืออยู่อีองค์นี้ของผมนี่นะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์นะครับ ซึ่งขณะนี้เมื่อถามก็ใหญ่ที่สุดในโลกเห็นไหมครับเหลือบสตาร์ระยิบระยับไปทั่วใบหน้าทั่วเสื้อผ้าอะไร ของท่านไปหมดเลยนะครับชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ เหลือสตาร์ระยิบระยับเลยนะครับแสบตาเลยนะครับและข้อสำคัญเรียนผู้ชมนะครับ ไม่ใช่ว่าใหญ่ที่สุดในโลกขนาดนี้นะครับเนื้อก็สวยที่สุดในโลกนะครับเรียนผู้ชมเห็นไหมครับ เนื้อพลอยโปร่งใสทั่วทั้งองค์นะครับ ซึ่งทุกวันนี้จะหาก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติหนักไม่ต่ำกว่า2 กิโลจะมาแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้แล้วเนื้อพลอยโปร่งใสเช่นนี้ในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับชัดเจนนะครับไม่ใช่ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเนื้อก็สวยที่สุดในโลกชัดเจนนะครับคือโปร่งใสนะครับนี่ผมถ่ายกับอากาศนะครับถ้าใช้ไฟฉายส่องจะทะลุทั้งองค์นะครับซึ่งหาในโลกนี้ไม่มีเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับ เมื่อถาม Google ลงหน้าหนึ่งว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรถืออยู่อีกองค์ยืนนะครับแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ ธรรมชาติของโมซัมบิกนะครับแล้วก็จะถ่ายเม็ดไพลินสตาร์นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับให้ท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับเนี่ยนะครับผมได้ถาม Google นะครับ อยากดูเจ้าแม่กวนอิม ปางประทานพร นะครับ ถืออยู่อีองค์ยืนแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ ธรรมชาติโมซัมบิกองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเห็นไหมครับเขาได้นำองค์นี้ผมเมื่อกี้นำเสนอท่านผู้ชมท่านต้นมาลงหน้าหนึ่งเป๊ะๆว่าใหญ่ที่สุดในโลกขนาดนี้นะครับชัดเจนนะครับแปลว่าในโลกนี้ไม่มีใหญ่กว่านะครับเพราะสมาชิก Google มีไม่ต่ำกว่าพันกว่าล้านคนนะครับถ้าพระเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ปางประทานพรองค์ยืนถืออยู่อีแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติของโมซัมบิกถ้าไม่ใหญ่ที่สุดในโลกเขาคงไม่มาลงหน้าหนึ่งใช่ไหมครับแปลว่าของผมต้องใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ แต่องค์นี้ก็ใหญ่จริงๆนะครับเพราะก่อนจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้ต้องใช้ก้อนพลอยไม่ต่ำกว่า2 กิโลนะครับเดี๋ยวนี้หาไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับเม็ดไพลินสตาร์ที่เรียนผู้ชมนะครับใหญ่ที่สุดในโลกที่ Google การันตีจะขาย 10,865 ล้านนี่นะครับผมได้ถาม Google เม็ดไพลินสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกอยากจะดูเป็นบุญตาไหมครับก็ได้นำเม็ดนี้มาลงนะครับว่าใหญ่ที่สุดในโลกน้ำหนัก 1,404 กะรัตเท่ากับ 2.8 ขีดเองนะครับ แล้วที่ผมบอกนะครับเขาจะขาย 10,865 ล้านนะครับเห็นไหมครับสิ่งใดที่ Google การันตีใหญ่ที่สุดในโลกก็ประเมินค่าไม่ได้ก็ถูกต้องนะครับเขาจะขายราคานี้นะครับเพราะไม่มีที่ไหนในโลกนี้จะใหญ่กว่าแล้วนะครับแต่เรียนท่านผู้ชมนะครับพลอยไพลินสตาร์ศักดิ์ศรีเป็นแม่ทัพวงการอัญมณีนะครับสู้พลอยทับทิมสตาร์ของผมที่แก่เจ้าแม่กวนอิมองค์นี้ของผมไม่ได้นะครับเพราะทับทิมนะครับวงการทั่วโลกอัญมณีเขาถือว่าทับทิมมือราชาแห่งพลอยน้ำดีๆสีดีๆแพงกว่าเพชรนะครับ แล้วผมจะให้เชิญเจ้าแม่กวนอิมของผมองค์นี้ไม่แพงนะครับผมไม่เชิญนะครับ ผมให้เชิญแค่210 ล้านบาทพอนะครับเพราะผมต้องการได้เงินด่วนไปต่อยอดสร้างโบสถ์นะครับเพราะภาวะเศรษฐกิจเมืองไทยตอนนี้ไม่ดีนะครับผมก็ให้เชิญถูกๆนะครับเพราะฉะนั้นเรียนท่านผู้ชมเมื่อมาชมคลิปวิดีโอนี้ท่านผู้ชมนะครับคุณผู้ชมถูกใจรีบโทรมานะครับท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับผมจะบอกบริษัทติดต่อผม 0819071179 และ 0996197894 ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับรับประกันนะครับเชิญไปนะครับ เสริมบารมีแล้วเก็บไว้นานมีแต่มูลค่าเพิ่มเพราะ Google การันตีใหญ่ที่สุดในโลกตลอดกาลเมื่อไปถามนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานแล้วนะครับเมื่อไปถาม Google นะครับเจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรองค์นะครับถืออยู่อีองค์ยืนแก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาได้นำองค์นี้ผมลงหน้าหนึ่งเป๊ะๆท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานแล้วนะครับแต่ว่าในโลกนี้จะไม่มีองค์ไหนที่ใหญ่ๆเท่านะครับเพราะสมาชิก Google มีไม่ต่ำกว่า 1,500 ล้านคนนะครับถ้าองค์เจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรองค์ยืนนะครับถืออยู่อีนะครับปางประทานพรถืออยู่อีองค์ยืนนะครับแก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์นี้ผมไม่ใหญ่ที่สุดในโลกเขาคงไม่มาลงหน้าหนึ่งใช่ไหมครับแต่ก็สมควรใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเพราะก่อนที่จะแก่ได้องค์ใหญ่เช่นนี้อดีตผมโชคดีซื้อก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติหนักไม่ต่ำกว่า2 กิโลนะครับถึงจะแก่ได้องค์ใหญ่เช่นนี้ทุกวันนี้มีเงินเป็นหมื่นล้านพันล้านไปหาทั่วโลกหาก้อนทับทิมสตาร์ธรรมชาติหนักไม่ต่ำกว่า2 กิโลไม่มีในโลกนี้แล้วครับแล้วก็สำคัญนะครับเนื้อพลอยโปร่งใสนะครับนี่นะครับที่พิเศษสุดตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่าใหญ่ที่สุดในโลกเนื้อก็สวยที่สุดในโลกชัดเจนนะครับเห็นไหมครับเนื้อพลอยโปร่งใสนะครับทั่วทั้งองค์นะครับและเหลือบสตาร์แสบตาเลยนะครับเห็นไหมครับทั้งหน้าทั้งหลังเพราะฉะนั้นเรียนท่านผู้ชมนะครับผมให้เชิญถูกๆ210 ล้านเองนะครับเม็ดไพลินสตาร์นะครับเบากว่าผมนะครับหนัก 1,404 กะรัตนะครับจะขาย 1,865 ล้านศักดิ์ศรีเป็นแค่แม่ทัพนะครับวงการเนื้อมณีทั่วโลกนะครับแล้วก็ถูกต้องนะครับสิ่งใดที่ Google การันตีใหญ่ที่สุดในโลกก็เปิดเหมือนค่าไม่ได้ ผมนะครับแก่ด้วยใบทับทิมสตาร์คือราชาแห่งพลอยนะครับองค์นี้นะครับเจ้าแม่กวนอิมนะครับผมให้เชิญแค่210 ล้านถูกๆเพราะผมรู้สภาวะเศรษฐกิจเมืองไทยไม่ดีผมต้องการได้เงินด่วนไปต่อยอดสร้างบทเรียนท่านผู้ชมคุณผู้ชมรีบมาเชิญนะครับท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ210 ล้านพอแต่ถ้าเศรษฐกิจดีนะครับผมองค์นี้จะขึ้นไม่ต่ำกว่า500 ล้านนะครับเรียนท่านผู้ชมตรงๆนะครับว่าจะหาก้อนพลอยทับทิมสตาร์สีชมพูสวยเช่นนี้เนื้อโปร่งใสเช่นนี้ในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับเก็บไว้นานมีแต่มูลค่าเพิ่มนะครับเพราะเมื่อไหร่ถาม Google เจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรนะครับถืออยู่เอองค์ยืนแขด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติองค์ใหญ่ที่สุดในโลกผมรับประกันจะนำองค์นี้ลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกตลอดกาลเก็บไว้นานก็มีแต่มูลค่าเพิ่มนะครับเรียนท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ มาดูองค์จริงได้นะครับ สวยกันในคลิปนะครับ 210 ล้านถูกๆนะครับ แต่ถ้าเศรษฐกิจดีองค์นี้ผมขึ้นไม่ต่ำกว่า 500 ล้านนะครับ เพราะผมรู้คุณค่าผมมีเงินเป็นพันล้าน ผมจะไปหาก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติ สีชมพูหวานเช่นนี้ เนื้อโปร่งใสเช่นนี้ในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ใดเชิญไปมีแต่ได้ก็ได้นะครับ